ครับวันนี้เราจะมาทำการประกอบไมค์คอนเดนเซอร์นะครับวิธีการประกอบว่าไมค์คอนเดนเซอร์ประกอบยังไงตั้งแต่เริ่มเลยนะครับว่า ยังไงบ้างจนมันมันใช้งานได้นะครับเรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับเรื่องอะไรไม่เคลียร์ไม่ชัดอรรถคัดมาเล่าครับ
อ่าถ้าเราพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มแกะ <coughs> แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย นะครับ ค่อยๆแกะไป เป็นยังไงเนาะ ลุ้นครับลุ้น <laughs> อ่านี่ เดี๋ยวนะกล่องมัน นี่ Professional Microphone เนี่ยนี่กล่อง Professional Microphone เอาละ นะครับอ่าเดี๋ยว ขยะเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเก็บประกัน นะ อ่าลองดูที่เปิดยังไง <coughs> ปึ๊บ ดูที่มีอะไรบ้างในนี้ โอ้ เป็นการ แกะของใหม่ที่ตื่นเต้นมาก <laughs> ไม่เคยสักทีอ่าลองดูนะครับปึ๊บโอ้มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ หลายอย่างเลย อ่าอันนี้ ที่เห็นในสายไม้แล้วครับเนี่ย นี่สายไม้ นะครับอ่าวางก่อน สายไม้ อันนี้ <coughs> น่าจะขาไม้อันนี้ขาไม้ นะครับขาไม้ นี้น่าจะเป็น แผ่นกรองแผ่นกรองลมกรองเสียงอะไรต่างๆนะ อันนี้น่าจะเป็น อุปกรณ์สำหรับ ล็อก ล็อกไมค์นะครับล็อก ล็อกหัวไมค์ไว้ให้ ไม่ <coughs> ให้เคลื่อนมาเคลื่อนไป นะครับ อันนี้ ฟองน้ำสำหรับ บุหัวไมค์ นะครับ นี่คือตัวไมค์ ตัวไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ <coughs> อันนี้คู่มือ โอ้โหคู่มือ คู่มือภาษาอังกฤษ กับภาษาจีน อ่ะเลือกเอาสักภาษาหนึ่งเนาะ อ่าอันนี้ตัวน่าจะเป็น พอร์ต สำหรับ เสียบเข้ากับ พอร์ตเสียบเข้ากับ อุปกรณ์ของเรา อันนี้ อุปกรณ์สำหรับ ล็อก ขาไมค์กับกับโต๊ะหรืออุปกรณ์ต่างๆอันนี้ <coughs> ที่สำหรับ โอ้ยล่วงไปแล้ว นะครับ ไม่เป็นไร อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง <coughs> ประกอบกัน นี่ขาไมค์อันนี้ที่ล็อกขาไมค์ นี่ตัวไมค์คอนเดนเซอร์ นี่ ที่สำหรับใส่ไมค์คอนเดนเซอร์ นี่ ลม สายไมค์ ขาไมค์ ฟองน้ำ หัวไมค์ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี นะครับ จะเริ่มตรงไหนก่อนดี แกะ หัวไมค์มาก่อนแล้วกัน ปึ๊บนะไมค์เขาประมาณนี้ ไมค์ นะครับ ไมค์ไมค์มันก็ต้องเสียบกับ หัวไมค์ ไมค์ต้องเสียบกับหัวไมค์มันจะมีล็อกสำหรับใส่ มาดูให้ดีมันมี มีล็อกให้มัน เข้านี่จะมีรูเล็กๆอยู่ จะมีไอ้ ช่องสำหรับเสียบเข้ากันหน้า กึ๊บให้มันดังกึ๊บ อพอดังกึ๊บแล้ว <coughs> นี่อันนี้ก็จะได้ ไมค์พร้อมกับสายไมค์แล้ว <coughs> ต่อไปอุปกรณ์ตัวนี้ เป็น ที่สำหรับ ประกอบเวลา เอาไมค์มาใส่ นะครับ มาใส่หมุนปรับระดับได้ตรงนี้ น่าจะต้อง ถอดก่อน เออ โอ้โหแน่นมากเลยอืม แน่นมากมาก ไหนล่ะ มันจะเป็นไหม <laughs> มันจะได้ไหมเนี่ย ก็ ติดตัว ตัวจับกับโต๊ะก่อนนะครับเสร็จแล้วเอาตัว ตัวยาวเนี่ยตัว ตัวขาขาไม้นะครับ ติดตั้งเข้ากับ ตัวจับที่ติดกับอุปกรณ์ตัวโต๊ะนะครับ นะครับ มันจะจะง่ายในการดำเนินการนะครับ อืม ปิดก่อน นะครับ หลังจากนั้น ประกอบไมค์นะครับ ประกอบไมค์ตัวคอนเดนเซอร์เนี่ย <coughs> เข้ากับ อุปกรณ์นะครับ กับตัวขาจับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปง่ายๆมันก็จะล็อกอยู่ นะครับ แล้วก็ทำการประกอบ นะครับ ลองลองลองดูรูนะครับ รูของ ของขาเนี่ย นะครับ ต้องเป็นเอาทางที่ มันจะเป็นตัวผู้กับตัวเมีย ลองตัวตัวที ถ้า กดให้มันดังคลิกนะครับ ดังคลิก อ่าก็ลองเอามาติด กับขาดู นะครับ มาติดกับขาเราจะเอาไปทางไหน นะครับมุดเอาไปไปทางนี้ ทางทางทางถ้าตั้งขึ้นก็อย่างนี้ นะครับ เอาเอา ให้ลงตั้งลงก็ประมาณนี้ นะครับ เอาอุปกรณ์มาครับ เป็นสกรูสำหรับ ขันนะครับ ประกอบ ขันให้ให้อยู่ในระดับที่เรา กำหนด นะครับ มา <coughs> สายนี้นะครับ สายนี้ต้องเอาไปเข้าตัวขยายนะครับ เข้าตัวขยาย สายนี้ต้องเข้าตัวขยายนะครับ อันนี้เป็น เป็นตัวผู้ ต้องไปเข้าตัวแพนทอมที่เป็นตัวเมียนะครับ
Okay.
กดกรึบอ่าพอดังกรึบ แสดงว่าใช้ได้ อันนี้เอาสายไมค์อีกทางหนึ่งที่จะเข้ากับอุปกรณ์มือถือเข้ากับโน้ตบุ๊กเรา ออกมานะครับ ดูให้เขี้ยวดูเขี้ยวให้ตรงกัน ตรงกับร่องตรงนี้ นะครับ กดให้ดังกรึบนะครับ อ่าแล้วก็ อุปกรณ์เราได้แล้ว ตัว นี้อะแดปเตอร์ครับ อันนี้ตัวสาย สายนี้ ก็ เสียบเข้ากับ อ่ามันจะเป็นรูปรูปไมโครโฟนนะครับเราก็เสียบเข้ารูปเป็นไมโครโฟนนะครับสายนี้เราก็จะเข้ามือถือเข้าอะไรต่างๆได้ ทางนี้ ทางนี้เราก็จะเสียบกับ หูฟัง เสียบกับหูฟังนะครับ
คือเพราะว่าเวลาเวลาเราอัดบันทึกเสียงเนี่ย <coughs> มันจะได้ยินเสียงไมค์แต่แต่เราจะไม่ได้ยินเสียงเวลาเราพูดก็ต้องใส่หูฟังไปด้วย <coughs> ไอ้ส่วนของฟองน้ำกันเสียงนะครับก็สวมเข้าไปปกติ นะครับ <coughs> หรือจะใช้ตัวนี้ ตัวกันกันลม กันลมก็ติดติดตั้งได้ นะครับ ติดตั้ง จะไปเอาไปทางไหน นะครับ อย่างนี้ อืม นะเสียงก็จะชัดเจน แต่ถ้า เราเลือกใช้ กันลมแบบใดแบบหนึ่ง <coughs> ถ้าเลือกแบบนี้แล้วแบบฟองน้ำอาจจะไม่ต้องใช้นะครับ อันนี้หลังจากนั้น อะแดปเตอร์ก็เสียบไฟนะครับ อะแดปเตอร์เสียบไฟ นะครับเอาอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์เนี่ย เสียบกับไฟเสียบไฟไว้ นะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ของ phantom นะครับ กดให้มันมาทำงาน แค่นี้เราก็จะได้ ไมค์คอนเดนเซอร์สำหรับใช้งาน
ครับหวังว่าคงจะได้ประโยชน์จากการ แนะนำวิธีการติดตั้งไมค์คอนเดนเซอร์สำหรับใช้งานง่ายๆถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับให้กำลังใจคนทำคลิปกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปด้วย แต่อย่าลืมนะครับเรื่องอะไรไม่เคลียร์ไม่ชัด อรรถ คัดมาเล่าครับ